ความขัดแย้งระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้ผ่านวรรณกรรมคลาสสิกจากประเทศฝรั่งเศสโดยฟร็องซัวส์ โมริยัคในชื่อที่ว่า Genitrix มาตาครับ ผลงานเล่มนี้ครับเป็นการแปลโดยคุณวัลยา วิวัฒน์ศรครับ โดยจะเป็นการเล่าเรื่องของตัวละครสามตัวหลักครับ ก็คือแฟนองกาเซนอฟครับ แฟนองกาเซนอฟเนี่ยเป็นตัวละครหลักของเราครับ ก็คือเป็นผู้ชายวัยอายุประมาณห้าสิบกว่าปีครับ เขาเนี่ยตัดสินใจแต่งงานกับมาติลครับ ซึ่งพอแต่งงานเนี่ยตัวของคุณแม่สามีเนี่ยที่ชื่อว่าเฟลิซิเต้ครับ ก็ไม่ค่อยจะชอบลูกสะใภ้เท่าไหร่ครับ มองว่าลูกสะใภ้เนี่ยเป็นนางศัตรูครับ ในเรื่องเนี่ยจะเปิดมาว่ามาติลเนี่ยแท้งบุตรครับ โดยบรรยากาศในเรื่องเนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องของตึกครับ ตึกอาคารเนี่ยจะเป็นตึกฝั่งปีกซ้ายกับปีกขวาครับ ผมจะเรียกว่าพระเอกแล้วกันนะครับ ถ้าตัวของพระเอกเนี่ยเดินมาที่ปีกขวาเนี่ยหรือว่าตึกขวาเนี่ยก็แสดงว่าเขาเนี่ยให้ความสนใจกับลูกสะใภ้ครับ แต่ว่าถ้าเขาเนี่ยไปอยู่ตึกซ้ายกับคุณแม่เนี่ยก็แสดงว่าเขาเนี่ยให้ความสนใจกับคุณแม่มากกว่าครับ ผมชอบการที่ตัวของฟร็องซัวส์ โมริยัคเนี่ยมีการเปรียบเปรยเรื่องของความรักหรือว่าความเอาใจใส่ของตัวละครพระเอกของเราเนี่ยโดยการอ้างอิงจากตัวของบรรยากาศของตัวตึกครับ ถ้าเกิดว่าไปทางตึกนี้จะรู้สึกยังไงบ้าง บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ซึ่งบรรยากาศภายในเรื่องครับก็จะสะท้อนถึงความรู้สึกของตัวละครเอกในช่วงนั้นๆครับ ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าตัวของคุณแม่สามีเนี่ยก็จะมองว่าลูกสะใภ้เนี่ยเป็นนางศัตรูเหมือนที่ผมบอกไปครับ ในขณะที่มาเตียวเองครับก็รู้ถึงความขัดแย้งครับว่าตัวของสามีของเธอเองนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ชอบหรือว่าไม่ได้รักตัวของคุณแม่สามีมากนักครับ แต่ว่าตัวของพระเอกของเราเนี่ยเราเราได้เห็นถึงมิติหลายๆอย่างของตัวของแฟนองกาเซนอฟนะซึ่งเป็นพระเอก คือเราได้เห็นว่าการตัดสินใจแต่งงานกับมาติลเนี่ยมันมีทั้งความรักแล้วก็ความที่ต้องการเอาชนะคุณแม่ของเขาครับ การได้แต่งงานก็อาจจะเป็นการที่ทำให้เขาเนี่ยได้ปลีกออกมาจากคุณแม่เช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันมันก็มีบางเศษเสี้ยวที่มันก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยรักมาเตียวครับ ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีใครรู้ครับว่าเขาเนี่ยรักมาเตียวหรือเปล่า แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นครับก็คือว่าการแสดงออกของตัวของแฟนองกาเซนอฟเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าบางมุมของตัวแฟนองกาเซนอฟเนี่ยก็มีความคล้ายกับแม่เหมือนกันทำให้เราได้เห็นถึงแก่นแท้ของมนุษย์ เห็นเนื้อเรื่องการดำเนินชีวิตครับว่าลูกที่โตมาเนี่ยก็มีความคล้ายกับบุพการีของเราเช่นเดียวกันครับ สิ่งที่เนื้อเรื่องของมาตาเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ที่ผมคิดว่าหลายๆคนที่กำลังคิดว่าจะอ่านหนังสือเล่มนี้ดีไหมคือเนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกเลยครับ การบรรยายเนื้อเรื่องรวมถึงการทั้งการแต่งของฟร็องซัวส์ โมริยัครวมถึงการแปลของคุณวัลยา วิวัฒน์ศรเนี่ยคือดีมากๆ การพรรณนาทั้งบรรยากาศของเนื้อเรื่อง การใช้ภาษาที่มีความสละสลวย ใครที่ชอบหนังสือแนวคลาสสิกแล้วก็อยากอ่านหนังสือแนวๆที่มีภาษาที่สวยงามเนี่ยผมคิดว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่ทำได้ดีในจุดนี้มากๆครับสองก็คือว่าใครที่เคยอ่านหนังสือที่ชื่อว่าจุมพิตสีขาว เนื้อเรื่องเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ต่อจากตัวเล่มนั้นนะครับ แต่ว่าจะเป็นเหมือนภาคอีกภาคหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับญาติของตระกูลเปรูแอร์ครับ ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยได้อินมากขึ้นครับสามคือใครที่กำลังตามหาหนังสือคลาสสิกที่มีความได้เห็นถึงความรัก ได้เห็นถึงความเกลียดชัง ได้เห็นถึงความอิจฉา ได้เห็นถึงความขัดแย้งบางอย่างที่อาจจะเป็นพล็อตเรื่องจำเจระดับหนึ่งครับ เรื่องของแม่สามีกับลูกสะใภ้แต่การบรรยายในเรื่องเนี่ยมีการทำได้ พิถีพิถัน แล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงแก่นแท้ของจิตใจของมนุษย์มากขึ้น ผมคิดว่านี่คือเสน่ห์ของการที่เป็นวรรณกรรมแนวคลาสสิก ผมคิดว่าใครเนี่ยที่อยู่ในเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่น่าสนใจในการที่จะซื้อหยิบมาอ่านครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ครับเป็นแบบปกอ่อน แล้วก็พกพาไปไหนมาไหนง่ายมากๆครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งก็เป็นราคาที่จับต้องได้ครับ ถ้าเทียบกับหนังสือตามท้องตลาดในสมัยนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถที่จะลองไปหาอ่านดูกันได้ครับ สำหรับช่วงท้ายนี้ครับ ใครที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ หรือว่าใครที่ฟังคลิปนี้จบ สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับ หรือว่าใครเนี่ยที่เคยอ่านวรรณกรรมคลาสสิกเล่มอื่นๆ หรือว่าเคยอ่านหนังสือของฟร็องซัวส์ โมริยัค แล้วคิดว่าดีเนี่ยสามารถแนะนำผมได้เหมือนกันครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งอ่านจบแค่สองเล่ม เล่มนี้กับเล่มจุมพิตสีขาวนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ในช่อง Dear Book คงลาแต่เพียงเท่านี้ครับ อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ